สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนแปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ผมก็จะนำเอาพระชุดนี้นะครับมาให้ดูนะครับ มีประมาณ สอง สี่ หก สอง สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ประมาณ สิบ องค์นะครับ มาให้ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายนะครับ ยุคปลายนะครับ ยุคปลายหรือว่ายุคกลางนี่นะครับ ก็สร้างประมาณปี สองพัน สองพันสี่ร้อยแปด เนี่ย โอเคนะครับ ก็เป็นของสมเด็จวัดระฆังนะครับ เป็นของ เอ่อ เอ่อ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้ปลุกเสกนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จโตนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีมาให้ดูสิบกว่าองค์นะครับ วันนี้นะครับ เป็นเนื้อปูนปลวกหอยนะครับ เป็นเนื้อปูนปลวกหอยแก่เนื้อปูนปลวกหอยแตกลายงาแตกลายสังคโลกนะครับ พระชุดนี้นี่พุทธคุณแลนะครับ พุทธคุณแลนะครับ เป็นพิมพ์ที่สวยมากเลยนะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นโอ้โหสวย ลักษณะก็เป็น เอ่อ สุโขทัยนะครับ สุโขทัยนะครับ เนี่ย สวยนะครับ เพื่อนดูนะ เนี่ย แตกลายสังคโลกเลยนะครับ แตกลายงาเป็นเนื้อปูนปลอกหอย โอเคนะครับ องค์ที่แรก อันนี้องค์ที่สอง เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ แต่คนละพิมพ์นะครับ เป็นคนละแม่พิมพ์นะครับ พิมพ์เดียวกันแต่คนละแม่พิมพ์นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับ เป็นช่างวังนะครับ ที่แกะแม่พิมพ์นะครับ เนี่ย เป็นช่างวังหลวงนะครับ แกะแม่พิมพ์นะครับ เนี่ย ไม่ใช่ช่างชาวบ้านนะครับ แต่ก็เนื้อแบบนี้ลักษณะแบบนี้เป็นเนื้อสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ นี่ก็อยู่ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปด เนี่ยนะครับ เนี่ย อันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นพีอีก อีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับ เป็น เอ่อ พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรหนานะครับ อันนี้ พิมพ์ใหญ่ชายจีวรหนาเห็นไหมครับ ชายจีวรท่านหนามากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็แตกลายงานะครับ แตกลายงาเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเนื้อด้านหลังจะเป็นหลังกลับมาหรือว่าหลังพาดานอะไรสักอย่างเลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่จะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนกับมีหน้ามีตาเลยนะครับ เพื่อนดู เหมือนกับท่านมีหน้ามีตานะ แต่ว่าถ้าเขาเป็นหน้ามีหน้ามีตานี่แปลกมากเลยนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ ชายจีวรหนาเหมือนกันนะครับ เนี่ย เนี่ย ทุกองค์นะครับ เป็นช่างวังนะครับ ที่สร้างปลุกสร้างนะครับ แล้วก็ให้เจ้าพระคุณสมเด็จพระเจ้าดวงพงศ์ศรีปลุกเสกนะครับ เนี่ย เอาไปกดแล้วก็ปลุกเสกนะครับ เนี่ย ทันสมเด็จโตนะครับ อันนี้จะออกเป็นมีคาบเหมือนกับว่าคาบน้ำมนต์นะครับ เห็นไหม เม็ดมวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ย ผงพุทธคุณของท่านนะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ เป็นพระที่สวยมากที่ผมชอบมากนะครับ แตกลายงาสวยสวยสวยมากนะครับ ถ้าเราส่องกล้องโอ้โห แม้แต่สิบเอ็กก็พอแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ เอ่อ ชายจีวรหนาเหมือนกันนะครับเนี่ยพิมพ์ พิมพ์ประธานนะครับเนี่ยเห็นไหมมีเส้นนะเล็กๆเนี่ย พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เหมือนกับ อืมเหมือนกับ ของอะไรนะที่เขาเรียกกันองค์เสียดมองค์เสียดมอะไรกันนะ เนี่ยครับ อันนี้ หลังเรียบนะครับ หลังเรียบหลังแตกลายงานะครับ เนี่ย ก็จะมี แบบนี้นะครับ เนี่ย เนื้อท่านจะแห้งนิดหน่อยนะครับ นี่ดูลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้ยสวยนะ สวยนะครับ อันนี้ก็พิมพ์ใหญ่ชายจีวรหนาเหมือนกันนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นเนื้อท่านจะเหมือนกับแห้งๆเลยนะเหมือนเหมือนกับเนื้อที่ ลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกับแช่น้ำมนต์นะ เนี่ยลักษณะแบบนี้เหมือนกับแช่น้ำมนต์เนื้อจะแห้งๆนิดหน่อยนะครับ แล้วจะมีคราบน้ำนะ เห็นไหมคราบน้ำนะเห็นไหมสีขาวๆนะครับคราบน้ำนะครับ เนี่ยแต่ว่าแห้งแล้วนะครับคราบน้ำแห้งแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้องค์ที่ แปดนะครับ เนี่ยองค์ที่แปดก็เหมือนกันนะเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ เห็นไหมเหมือนกับมีคราบน้ำมนต์นะครับคราบน้ำนั่นแหละ เราก็ว่าเรียกคราบน้ำมนต์ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นน้ำมนต์จริงๆนะครับ เขาแช่น้ำมนต์ไหม ก็เป็นไปได้นะครับ นี่เลยนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ยุคปลายนะครับ เนี่ย สวยมากเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ แตกไม่ไม่เหมือนกันเลยนะโอ้โหผมพุทธคุณของท่านเห็นไหมขาวๆเต็มไปหมดเลย สวยมากนะพระชุดนี้สวยมากนะครับเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับ ขอให้แม่ทุกๆท่านนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเหมือนกับ แล้ว ต่อมาเนี่ยคงจะแห้งนะ แห้งเหมือนกับมีพระที่ผมเอาให้ดูนะครับ ว่าแช่น้ำมนต์เป็นยังไงนะครับ เห็นไหมคราบน้ำมนต์ คราบน้ำนะสีขาวๆนะคราบน้ำทั้งหมดแหละ ที่มันที่แห้งนะกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับเนี่ย นี่แหละครับเป็นปูนนะครับ ง่ายนิดหน่อย อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเลยนะ นี่เลย อันนี้ก็พระพิมพ์ใหญ่ ใส่จีวรหนาเหมือนกันนะโอ้โหนี่มีเส้นเหล็กไหลด้วยนะใช่ไหมว่าให้เส้นแตก เส้นแตกนะครับ เส้นแตกร้าวนะครับ เนี่ย ก็แตกธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ว่าพระเป็นยังไงนะครับ พระชุดนี้นะครับ เอ่อ โอ้โหสวย สวยมากปลุกเสกด้วยเจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะครับ โอ้โห เอาพระชุดนี้นะครับ ถ้า เนี่ยพระชุดนี้เป็นวันแม่นะครับ ผมปล่อยบูชานะครับองค์ละพันนะครับ เป็นวันแม่เท่านั้นนะครับองค์ละพันนะครับถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ ชุดนี้ผมปล่อยให้องค์ละพันนะครับเนี่ยครับ นี่เลยสิบองค์นี่องค์ละพันถ้าใครอยากจะได้นะ หายากนะครับสวยๆแบบนี้หายากมากเลย เนี่ย ถ้าใครเจ้าของพระจริงๆนะเขาจะเห็นแล้วเขาจะชอบเลยนะ นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ ซูมให้ดูเลยนะซูมให้ดูเนื้อหาท่านเป็นยังไงนะครับ เนื้อท่านนะจะมีเหล็กไหลเยอะมากเลยพระชุดนี้นะครับ พุทธคุณแรงสูงมากเลย เนื้อเหล็กไหลนะ เนี่ย โอเคนะโอ้โห คมคมชัดหน่อยนะเพื่อนๆดูเลย นี่นะครับ มันแตกต่างกับของที่ เซียนห้างเล่นกันนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมดำๆนะครับเม็ดเหล็กไหลนะครับทั้งนั้นนะครับ เม็ดเหล็กไหลนะครับเนี่ย แตกลายเห็นไหม แล้วก็ด้านในนะครับเนื้อของท่านนะครับจะเป็นเม็ดก้อนๆขึ้นมาเลยเห็นไหม นี่แหละครับธรรมชาติของความเก่านะครับ ต้องใช้เวลานะครับถึงจะเป็นแบบนี้ได้นะ ไม่ใช่ไปทำปลอมเข้ามาเลยมันต้องไปแต่งนะถ้าทำปลอมนะ ต้องไปแต่งทีละเม็ดทีละเม็ดโอ้โหกี่ปีจะถึงจะแล้วจะจะเสร็จนะครับ ถึงจะเสร็จ ใช้เวลากี่ปีถึงจะเสร็จ นี่นะครับไม่มีใครเอาไปปลอมนะครับพระแบบนี้ปลอมยากมากเลย นี่นะครับ แต่บางท่านก็เอาไปอบก็ลองไปอบดูเลยครับทำปลอมไปแล้วไปอบนะแป้งของคุณมันจะไม่ไหม้นะ นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับผสมกับน้ำมันตังอิ้วนะครับเห็นไหม คราบน้ำมันตังอิ้วแล้วก็น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ ผงพุทธคุณของท่านนะครับแล้วก็ ขาดไม่ได้ก็กล้วยข้าวสุกนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น เม็ดกำแพงเพชรนะครับนี่เห็นไหมสีออกสีแดงแดงชมพูนะ ทำไมออกเป็นสีสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆหน่อย เผื่อจะได้ น่าจะได้นะ นี่เลยครับโอ้โห ไม่รู้นะครับว่าเป็นเม็ดกำแพงเพชรไหมเนี่ยเนี่ย เนี่ย เพื่อนดูเลย เนี่ยดำๆนี่เป็นเหล็กไหลทั้งนั้นนะครับ ดำๆจะเป็นเหล็กไหลทั้งนั้นแม่เหล็กดูดติดแรงมากนะครับพุทธคุณท่านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ กันขนใสนะครับ ตีกลับเลยแหละเนี่ย เหล็กไหลนะครับเหล็กไหลนะครับพุทธคุณของเหล็กไหลนะครับ เนี่ย หายากนะครับมีเหล็กไหลเยอะขนาดนี้เห็นไหมเหล็กไหลขยายตัวนะเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ดำๆเนี่ยเหล็กไหลขยายตัวนะ นี่เห็นไหม เหล็กไหลเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ ก่อนจะได้มานี่ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะครับ ท่านก็ยังเฮ้ยเราทำปลอมได้ทำปลอมนี่คุณเอาเหล็กไหลมาจากที่ไหนครับ จะบ้าเลยครับ เนี่ย ถ้าใครเอาเหล็กไหลมาทำ พระเกนะ คงจะตายโหงกันทุกคนนะผมว่า นี่นะครับ เห็นไหมนี่น่าจะเป็นเม็ดกำแพงเพชรอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเนี่ยก็ดูกันไปเองนะครับ ว่าพระแท้ๆเป็นยังไงนะครับ ถ้าท่านมีพระลักษณะแบบนี้นะ อยู่ที่บ้านก็ วางใจได้เลยนะครับ ว่าเป็นพระแท้นะครับทำปลอมไม่ได้นะครับ แบบนี้นะ ท่านก็ บูชาขึ้นคอนิมนต์ท่านขึ้นคอเลยนะครับ ไปใส่มาไหนนะครับ ท่านจะได้ปกปักรักษาเราแล้วก็ ผมว่าคงกระพันชาตรีเห็นไหมนี่เหล็กไหลเหมือนกันนะเหมือนกับว่าจะแยกจะจะขยายตัวได้นะ ปกปักรักษาเรานะครับ ไปที่ไหนมาไหนเราจะไม่ได้ตายโหงนะครับ เพื่อนๆบางทีเราก็ ต้อง ป้องกันสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ สิ่งที่เรามองไม่เห็น เจ้ากรรมนายเวรของเราแหละ ตามตื้อเราตลอดนะครับ เนี่ย ยังไงถ้าไปทำบุญก็แผ่บุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ ด้วยเลยนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ เนี่ย เห็นไหมผมพุทธคุณของท่านนะนี่นี่ก้อนมันเริ่มเลยนะ ดินช็อกนะที่เขาที่บางท่านจะเรียกนะแต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่นะครับ เขาเรียกไปผมก็เรียกไปตามนะครับ เนี่ยเห็นไหมเม็ดเหล็กไหลเนี่ยเยอะมากเหล็กไหลผงไผ่ดำเออได้ได้รู้แล้วเหล็กไหลผงไผ่ดำนี่เยอะมากนะครับเนี่ย นี่เลยนะครับ โอ้โห อันนี้เจ้าน้ำเงินที่เขาเรียกกันนะเป็นแคลไซต์นะครับเนี่ยเจ้าน้ำเงินตัวนี้เป็นแคลไซต์นะครับ โอ้โหเห็นไหมเหล็กไหลเต็มไปหมดนะสีดำน่ะ จะเอาแบบไหนดีเพื่อนๆนี่เลยนะครับ ทุกองค์นะครับ ที่ผมเอามาให้ดูนะสิบองค์เลยเนี่ย เม็ดเหล็กไหลจะเยอะมากนะครับ เยอะเยอะแบบโอ้โหเหมือนกับคลิปที่ผม เหมือนกับจะเยอะกว่านะ อันนี้เห็นไหมอันนี้ผงช็อกของท่านนะผงสีเหลืองนะ ดินสอพองอะไรที่เขาเรียกกันนะ เนี่ยครับ ก็ ดูเพื่อนๆดูเอาเองนะธรรมชาตินะ โอ้คลิปที่ผ่านไปผมก็มีเหล็กไหลเยอะนะครับที่ที่เป็นเนื้อเทียนชัยนะครับ ที่เขาเรียกกันเนื้อเทียนชัยนะแต่ในจริงไม่ใช่เนื้อเทียนชัยหรอก เอาไปเทียนไปผสมมันไม่ได้เลยนะ มันจะไม่เข้ากับอะไรในเทียนอ่ะ จะแยกตัวออกมาเลยนะครับ นี่อะไร เห็นไหมข้ามน้ำโอ้โหผ้าไม่เคยผ่านการใช้นะ เห็นไหมอันนี้เหล็กไหลนะขยายตัวเห็นไหมขยายตัวไปตามร่องนะเห็นไหม ร่องที่แตกนะ โอ้โห ดูนะ ธรรมชาติของความ เก่านะเนี่ย เพื่อนถ้าเห็นมวลสารแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะอีกไม่ต้องคิดเยอะนะ แท้เลยนะครับอย่าไปให้เซียนดูนะครับเซียนดูมันบอกว่าเก๊หมดนะครับเพราะนั้นนะ พวกนี้เขา บุญยังไม่ถึงนะครับบุญยังไม่ถึงพระแท้นะครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นซุ้มกอนะเนี่ย โอ้โห สวยมาก เป็นเนื้อปูนปอกหอยนะเห็นไหมเหล็กไหลเต็มไปทั่วองค์พระนะครับเนี่ย เห็นไหมนี่เห็นไหม เหล็กไหลเขาเลื่อยๆไปที่ร่องร่องที่แตกนะเห็นไหม แปลกมันแปลกอยู่นะครับเนี่ยโอ้โหความมันเงาเลยเห็นไหมเพื่อนๆรู้เลย พระองค์นี้ก็ทำน้ำมนต์ได้นะครับทำน้ำมนต์ได้หมดนะพระสมเด็จวัดระฆังทำน้ำมนต์ได้ทุกองค์นะ อันนี้ผมบอกไว้ได้เลยนะครับนอกจากที่ คนที่เขาไปเอาลัก เออเอาลักมามาทานะครับ จุ่มลักอะไรประมาณนี้นะกลัวว่าไม่รู้ว่าลักมัน ดื่มได้ไหม อันนี้ผมก็ไม่รู้นะไม่น่าจะได้นะ เนี่ยลักก็เป็นน้ำหมึกนะครับผมว่านะ จะเป็นสีดำนะบางทีก็ดื่มได้นะ เนี่ย ทำน้ำมนต์เลยนะครับทำน้ำมนต์เลยนะครับ เห็นไหมนี่นี่นี่ อันนี้เป็นแคลไซต์นะครับเห็นไหม เนี่ยอยู่ในร่องน่ะ เนี่ยแกลเซียมเนี่ยแคลไซต์น่ะเห็นไหมแข็งตัวแล้วนะ เนี่ย ท่านจะซ่อมตัวเองนะนี่เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวท่านก็ขึ้นมาเต็มไปหมดละ เนี่ยแล้วสุดท้ายก็มาเป็นแคลไซต์นะครับเป็นแคลไซต์แข็งตัวน่ะ แข็งตัวเลยจะเป็นแคลไซต์นะครับเนี่ยสวยมากนะ นี่ผมก็ให้ดูละเอียดละเอียดเลยนะครับองค์ที่แรกนะเห็นไหมอันนี้แตกลายแบบนี้เลย เพื่อนเห็นแบบนี้นะก็ตามเลยนะครับ วันนี้นะครับวันแม่นะครับในคลิปนี้เป็นวันแม่ที่ผมทำนะครับผม ให้บูชานะครับองค์ละพันนะครับองค์ละพันร่วมส่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่ดูอะไรแตกลายงาแต่ลายสังคโลกนะครับ คมชัดเนี่ยคมชัดนะไม่ใช่แบบที่ บางคนเขาบอกคมชัดโอ้โห รับไม่ได้เลยนะพอนั้นอ่ะ นี่เลยนะเพื่อนๆดูเลย นี่ผมซูมให้ดูนะเนื้อท่านเป็นยังไงนะเห็นไหม นี่คืออันที่แตกลายนะมันเป็น เม็ดเม็ดเม็ดจุดจุดเล็กๆใหญ่ๆขึ้นมาจากเนื้อพานะเนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็ เห็นไหมครับเพื่อนๆดู เหล็กไหลเต็มไปหมดนะเห็นไหมความเก่าหดเหี่ยวเนื้อเนื้ออะไรนะเขาเรียก เนื้อเน่าของ องค์พระของท่านเห็นไหม นุ่ม นุ่มนะแต่ว่าเกล็นนะ นี่ดูนุ่มนะแต่ว่าเกล็น เอามาเคาะดูนี่เป็นแต้งแต้งแต้งเลยนะครับเป็น เป็นอะไรนะโอ้โห อันนี้องค์ โอ้โหมาเริ่มเลยนะเห็นไหมเหล็กไหลใหญ่นะตัวนี้องค์ ไหลนี่ใหญ่นะเห็นไหมเหล็กไหลเต็มไปทั่วองค์พระเลยนะเพื่อนๆนี่เหล็กไหลน่าจะเม็ดตัวนี้คงจะหายไปนะ แต่ว่า เหล็กไหลนี่เต็มไปทั่วองค์พระนะเพื่อนๆนะ มันดูเลยโอ้โหโอ้นี่ความเก่านะนี่ นี่แหละครับพระแท้ๆต้องดูแบบนี้อันนี้ น่าจะเป็นผงช็อกของท่านนะเศษหักของท่านนะ เห็นไหมเหล็กไหลนะขยายตัวได้นะเหล็กไหลนะเพื่อนๆจะไม่จะคิดว่าขยายตัวไม่ได้เหล็กไหลก็เป็น สิ่งที่มีชีวิตนะครับเนี่ยแล้วก็ป้องกันขุนไสยป้องกัน ภัยอันตราย ป้องกันผีนะครับเนี่ย ท่านมีเหล็กไหลอยู่ในตัวนะโอ้โหไม่ต้องกลัวอะไรนะพวกนี้ ไม่กล้ามาแน่นอนอ่ะ กันขุนไสยไว้อะไรนะ เพื่อนๆก็ ระวังนิดหน่อยนะเห็นไหมเม็ดทองนะเห็นไหมเงาเงาวับแต่เม็ดทองนะมีเยอะนะ อันนี้เรามองไม่เห็นเท่านั้นนะครับมีเยอะเท่าขึ้นกองใหญ่สูงนี่เต็มไปหมดเลยเม็ดทอง เม็ดทองคำนะครับไม่ใช่เม็ดทองเหลืองนะ เม็ดทองคำนะครับเนี่ย โอเคนะ อันนี้ด้านหน้าก็เรียบร้อยแล้วดูรอยปูไตหน่อย เฮ้ย รอยอะไรเนี่ย นี่แตกแบบธรรมชาติเลยไหมเจ้าน้ำเงิน เจ้าน้ำเงินนะเนี่ยแตกแบบธรรมชาติเลยนะ ดูเลยนะน้ำมันตังยิ้วข้ามน้ำมันตังยิ้ว อะไรนะเยอะมากเนี่ยโอ้ย เจ้าน้ำเงินอีกนะเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเลย สวยจัดเลย เนี่ยเจ้าน้ำเงินเยอะไหมโอ้ยเจ้าน้ำเงินเยอะนะ ถ้าใครชอบนะครับถ้าใคร เอ่อพระโดนใจนะครับก็แคปภาพมาแล้วก็ทักไลน์มาเลยนะครับว่าผมอยากได้องค์นี้นะครับเป็นองค์ละพันนะครับผมให้ อันนี้เป็นวันแม่นะครับสำหรับวันแม่นะจริงๆเนี่ยผมจะขายองค์ละห้าพันเลยนะ แต่วันนี้วันแม่ผมก็ออกมา ผมก็ออกมาให้ดูนะครับว่าพระ สอนเลยนะครับว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับเนี่ย อันนี้องค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนี่องค์ที่สาม องค์ที่สามโอ้โห ดูนะ อันนี้ เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรหนาเหมือนกันนะครับ แต่ดูนะครับเป็นคนละแม่พิมพ์เลยนะครับ พระองค์นี้นะผมดูแบบนี้ผมมองดูแบบนี้ก็เห็นเยอะนะครับว่าเหล็กไหลเยอะมาก จุดดำๆนะดำๆนะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเลยนะ เพื่อนๆก็หาเลยนะครับถ้าถ้าเจอแบบนี้นะหรือว่าอยู่ที่บ้านมีก็ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาเช่าผมนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ มาเช่าผมได้นะครับ ถ้าหาไม่เจอนะนี่ จุดดำๆนะเห็นไหมเม็ดดำๆนะเหล็กไหลทั้งนั้นนะครับ อันนี้เจ้าน้ำเงินนะเห็นไหม เห็นไหมเนื้อท่านแตกลายแบบธรรมชาตินะ เออแล้วถ้าท่านไหนที่ อืม เอองบน้อยนะครับก็งบน้อยก็ ผมแนะนำนะครับเออพอฟ้าให้ทีวีนะครับ ฟ้าให้ทีวีนะครับ ท่านเปิดรหัสของท่านนะครับ ก็ อันนี้ขอ โฆษณาหน่อยนะ ก็คนทำดีก็ส่งเสริมนะครับ พอฟ้าให้ทีวีนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ ก็ เป็นท่านผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ มีพระเยอะมากที่สุดแหละผมว่า แล้วก็ ท่านท่านนี้ก็เปิดรหัสของท่านนะครับ ให้เข้าไปดูนะครับว่าไปไปไหว้สมเด็จปู่ท่านนะครับ แล้วก็ ท่านก็จะแจกนะครับ ท่านจะมอบพระให้ทุกคนที่ไปนะครับ พระองค์หนึ่งนะครับ ทุกคนที่จะ ไปที่นู่นนะครับ ที่อยู่ในลักอะไรนะ จำไม่ได้ ห่างจากอะไรนะห่างจาก บางนาไม่เยอะนะครับสี่สิบกิโลนะ นี่ครับก็ท่านก็ไปเลยนะครับ ลักขาอะไรนะประมาณนี้แหละล็อกล็อกกาอะไรประมาณนี้แหละ เออท่านเข้าไปดู Facebook ของท่านนะ เออฟ้าให้ทีวีนะครับฟ้าให้ทีวีแล้วก็ มันจะมี location ให้นะครับท่านก็กดเข้าไปแล้วก็ Google ก็พาไปเลยนะครับ นี่เลย ก็ท่าน เปิดทุกวันเสาร์นะครับเสาร์กับอาทิตย์นะครับ ถ้าใครอยากจะได้พระ แบบที่ดีนะครับก็ไปหาพอฟ้าเลยนะครับ เนี่ย แต่ว่าที่ผมก็ขอนิดหน่อยนะครับ ขอสัก บูชาองค์ละพันนะครับเนี่ย ผมให้บูชาองค์ละพันนะครับ ถ้าตามหาไม่เจอก็บูชากับผมได้นะครับ เนี่ย แต่ก็ พระของพอฟ้านะพระสมเด็จวัดระฆังวังหน้าอะไรของพอฟ้านั้นดีทุกองค์เลยนะครับ ดีทุกองค์เลยผมดูนะมองดูนะดีทุกองค์หมด เพื่อนวางใจได้นะครับก็ เดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะไปทำคลิปที่นู่นนะครับ เนี่ย ถ้าพอฟ้าท่าน อนุญาตนะครับ เนี่ยแต่ต้องไปแน่นอนนะครับ เนี่ยว่าจะไปต้นติดต้นแล้วแต่ว่าไม่มีเวลานะครับ บุญยังไม่ถึงนะบุญยังไม่ถึงก็คงไม่ได้ไป ถ้าเวลามาถึงแล้วผมก็คงจะได้ไปนะครับ เนี่ย เนี่ยสวยมากนะครับอันนี้เป็นหลังด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังองค์นี้ สวยมาก แตกลายสังคโลกแตกลายงานนะครับอันนี้องค์ที่เอาองค์ที่สี่ให้ดูองค์ที่สี่ ผมก็ไม่อยากให้เหมือนคล้ายๆกันเลย เออ องค์ที่สามกับองค์ที่สี่เนี่ย คล้ายๆกันเลยนะ ใช่ไหม คล้ายๆกันเลยไหม แต่ว่าแบบอันนี้เหมือนกับแช่น้ำมนต์ เออไม่เหมือนว่าแช่น้ำมนต์นะเดี๋ยวดูขาหน่อย เออ พิมพ์เดียวกันนะผมว่า นี่เหมือนเหมือนกับแช่น้ำมนต์แล้วตัวนี้ไม่แช่นะ ใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่เราจะเห็นชัดเจนนะคราบขาวๆนะเหมือนกับแช่น้ำมนต์เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองดูกันนะครับซูมมาดูเลย เนี่ย โอ้โห นี่อะไรเนี่ย อะไรนะ โอ้อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้โหเห็นไหมแต่ก็ไม่ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับ นี่เลย เห็นไหมเม็ดเหล็กไหลเต็มไปหมดอีกแล้ว อีกความมันเงาว้าวสวย ไม่ใช่คราบน้ำมนต์นะนี่ไม่ใช่คราบน้ำมนต์เลย เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะแหละแข็งตัวนะ จะกำลังจะแข็งตัวแล้วนะแห้งแล้วจะกำลังจะแข็งตัวนะเห็นไหมเจ้าน้ำเงินนะเนี่ย เหมือนกับแคลไซต์เลย เนี่ยอันนี้เม็ดซุ้มกอนะเห็นไหม เป็นพายุปลายนะเป็นพายุปลายสมเด็จวัดระฆังนะครับ องค์สมเด็จปู่ท่านได้สร้างและปลุกเสกนะครับ ภูมิใจเลยนะครับที่ท่านได้พระแบบนี้นะครับ ภูมิใจเอาขึ้นคอเลยนะครับไม่ต้องเองไม่ต้องไปอายคนที่ไม่รู้จักนะครับ ที่เขา บางท่านก็ไม่กล้าเอาขึ้นคอนะครับเอา ขึ้นคอโชว์นะครับ เนี่ย ผมนะเอาขึ้นคอโชว์ได้นะสบาย ถ้าใครบอกว่าพระปลอมก็ มีเหมือนกับผมไหม นี่เลยนะครับ ช่วยไม่ได้นะ คนไหนที่บอกว่าพระ แท้เป็นพระปลอมนะ ชาตินี้ทั้งชาติมันก็ไม่ได้พระแท้นะครับ โอ้ยอันนี้ไม่เหล็กไหลอะไรวะ เป็นก้อนเบ้อเริ่มเลย เห็นไหม ดำๆน่ะ โอ้ กลมๆด้วยอ่ะ นี่เหมือนกับเหล็กไหลนะเนี่ยผมว่า จะดูหน่อย น่าจะเหล็กไหลได้แหละเนี่ยครับ องค์ที่สี่นะครับผมก็ คงจะไม่ให้ดูรายละเอียด ทั้งหมดนะครับเพราะว่า อืมมันก็ยาวนะพระผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ กดติดตามด้วยนะครับที่ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับ เนี่ยทำคลิปไม่ใช่ง่ายนะครับเหนื่อยเหมือนกันนะ ให้เพื่อนๆมาดูว่าพระแท้ๆเป็นยังไงนะครับ เอาดูดูที่ตานะครับอย่าไปดูที่หูนะครับ อย่าไปหูมาดูนะพระของผมนะ เห็นไหมดูที่ตาเลยนะครับ ถ้าคุณเอาหูมาดูนะไม่รู้ว่าคุณจะเห็นอะไรไหม ก็มีแค่ฟังผมเท่านั้นแหละ เนี่ย นี่เลยนะครับต้องดูที่ตานะต้องดูว่าแท้ไม่แท้ เป็นยังไงนะความเก่าความอะไรนะฮะนี่คราบน้ำมนต์แน่นอนนะเห็นไหม เนี่ยเป็นคราบน้ำนะครับเขาคงจะแช่น้ำมนต์เอาเนี่ย นี่แหละเห็นไหมคราบขาวๆนะครับคราบปูนขาวๆนะเป็นคราบเป็นน้ำนะ เนี่ยคราบน้ำมันจะมีปูนนะครับเนี่ย เห็นไหม สวยนะครับสวยมากเลย พระที่ทันทันยุคนะครับสร้างประมาณปีสองพันสี่ร้อยแปดนี่แหละพระองค์นี้นะ สร้างแต่ว่า เออช่างที่แก่แม่พิมพ์นะครับเป็นช่างวังนะครับเนี่ย เห็นไหมคราบน้ำมนต์นะขาวๆเต็มไปหมดเลย นี่แหละ ผมก็ไม่อยากอธิบายเยอะนะผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายอะไรแล้ว เพราะว่าถ้าใครดูคลิปของผมนะโอ้โห ดูความแตกร้าวธรรมชาติเก่าธรรมชาตินะ โอ้โหเม็ดซึมกรอบมาเริ่มเลยเนี่ย โอ้โห เพื่อนเอ้ยดูดีๆเด้อ นี่นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับโอ้อันนี้ผมปล่อยนะในคลิปนี้นะแคปภาพแล้วก็ เอามา ให้ผมดูเลยครับส่งมาให้ผมดูผ่านไลน์นะครับว่าอยากได้ภาพนี้นะครับ หรือว่าอะไรนะครับก็ ทักไลน์มาได้นะครับก็ ถ้าบูชาไปนะครับองค์ละพันนะครับนี่ผมเปิดให้องค์ละพันเท่านั้นนะครับ เปิดและปิดองค์ละพันนะครับ เออไม่ต้องมาต่อราคานะผมไม่ชอบ นี่แหละครับผมเนี่ยโอ้ยผมพุทธคุณท่านเต็มนะเห็นไหมผมไม่ได้พูดเรื่องเหล็กไหลได้เห็นไหมเหล็กไหลเต็มไปหมดนะเห็นไหม เนี่ยดำๆนะจุดๆดำๆนะ เห็นไหมแล้วก็จุดขาวๆนะ หลายท่านจะบอกว่าเป็นผงพุทธคุณของท่านเลยนะครับ ผงปัตตมังผงอะไรของท่านน่ะ นี่แหละ เยอะมากนะเห็นไหมขาวๆน่ะ นี่เลยนะครับโอ้โหสวย สวยจริงๆนะ โอ้ขนาดผมยังบอกว่าสวยในภาพของผมนะ <laughs> ถ้าใครหาเจอนะถ้าใครมีแบบนี้ก็ รู้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้นะครับไม่ต้องไปหาที่อื่นเลย อืมถ้าเก็บได้ก็เก็บนะครับถ้าใครไม่มีก็ เออไลน์มาหาผมได้นะครับ เนี่ย เอาอีกองค์หนึ่งนะครับองค์องค์องค์สุดท้ายนะ เหนื่อยแล้วง่วงนอนนะตอนนี้ก็เนี่ยองค์สุดท้ายนะนี่ก็แช่น้ำมนต์เหมือนกันนะผมว่านะเห็นไหม เนื้อท่านจะแห้งกำลังจะแห้งแล้วเนี่ยเห็นไหม จะแห้งจะแห้งแล้ว แต่มันแห้งแล้วนะนี่ เนื้อแห้งแล้วนะ ถ้าเราไปเกาเออถ้าเราไปถูนี่จะมันเงาเลยเห็นไหมอันนี้เนี่ยเห็นไหม ถูแล้วจะมันเงาเลย เนี่ย เห็นไหม แต่คราบขาวขาวนั่นออกไหมวะ เดี๋ยวดูต้องต้องออกนะครับออกออกอยู่นะครับนี่เห็นไหม ออกอยู่ได้ไหมอันนี้ต้องกินละ โอเคนะครับก็ นี่นะครับผมก็ เอามาให้ดูนะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ เนื้อท่านเป็นยังไงนะ เป็นเนื้อปูนปอกหอยอีกนะครับเนี่ย เห็นไหมเป็นสะเก็ดสะเก็ด คราบนะ สวยมากนี่แตกเลย ล้าวมานี่แต่ว่าไม่แตกนะมันแตกแตกธรรมชาตินี่เป็นแบบนี้แหละคนเพื่อนๆเนี่ยโอ้ยนี่เส้นเหล็กไหลนะ โอ้ ยิ่งทำยิ่งเหนื่อยยิ่งง่วงนอนนะแปลกมากเลยนะ นี่เลย นี่แช่น้ำมนต์เหมือนกันนะอะไรไหมเส้นเหล็กไหลที่ผมบอกนะพระที่แช่น้ำมนต์นะจะมีเส้นแบบนี้เยอะมาก เป็นพุทธคุณนะ เอวผมก่อนะเนี่ย แตกร้าวหมดนะ แตกร้าวหมดนะครับเนี่ยดูนะเพื่อน โคตรสวยเลย องค์ละ พันนะครับถ้าใครสนใจนะ ติดต่อผ่านไลน์มาเลยนะครับเนี่ย สวยมาก โอเคนะครับนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับถ้าใครชอบนะครับ เนี่ย โอ้โห แล้วก็อย่าลืม แชร์ไปที่ ท่าน เฟซของท่านนะ เผื่อจะมาดูตอบดู ดูย้อนหลังนะครับสวยมากนะครับ นี่เลยนะเดี๋ยวหายนะครับ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาได้รับชมนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงรวยๆสวัสดีครับ